เหรียญดวงให้หวย เหรียญเลขศาสตร์ทำหวย หลวงตาชวนวัดขวางจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นพระเกจิที่ได้รับความศรัทธาอย่างกว้างขวางจากประชาชน ด้วยวัตถุมงคลที่ท่านสร้างนั้นมีพุทธคุณสูง หลายคนพยายามแสวงหามาเพื่อครอบครอง โดยเฉพาะเหรียญดวงให้หวยหรือเหรียญเลขศาสตร์ทำหวยซึ่งเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย ด้วยความเชื่อว่าหากบูชาอย่างถูกวิธีจะช่วยให้ผู้บูชามีโชคลาภร่ำรวยและประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน
ส
หลวงตาชวนมีความเชี่ยวชาญในด้านวิชาโบราณ โดยเฉพาะวิชาอัญเชิญเทวดามาช่วยให้โชคลาภ ซึ่งเชื่อกันว่าวิชานี้สามารถดึงพลังของเทวดามาชี้แนะทางที่นำไปสู่ความมั่งคั่ง และการดำเนินชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง ประวัติและพุทธคุณของหลวงตาชวนหลวงตาชวนเป็นศิษย์ก้นกุฏิของหลวงพ่อจงและเป็นหลานของหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ท่านได้รับการถ่ายทอดวิชาต่างๆตั้งแต่วัยเยาว์รวมถึงวิชาการป้องกันตัวและการทำตะกรุดจากหลวงพ่อปุ๋ยท่านเคยได้รับการฝากฝังให้เรียนรู้จากพระเกจิอาจารย์ชื่อดังหลายท่านเช่นหลวงพ่ออีหลวงพ่อจัดและหลวงพ่อน้อยแห่งวัดธรรมศาลาซึ่งทำให้หลวงตาชวนมีความรู้ความสามารถในวิชามากมายนอกจากนั้นท่านยังเคยฝึกฝนวิชาในวงการลิเก ซึ่งทำให้ท่านเป็นที่เคารพในหลายแวดวง การสร้างวัตถุมงคล เหรียญดวงให้หวยนี้สร้างขึ้นจากเนื้อนวโลหะ จำนวนการสร้างทั้งหมด เก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เหรียญขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ สามจุดสาม เซนติเมตร แต่ละเหรียญมีโค้ดและหมายเลขกำกับ เหรียญนี้มีพุทธคุณสูงและเป็นที่ยอมรับในหมู่นักสะสมวัตถุมงคลว่าเป็นเครื่องรางที่หายากและทรงพลังวิธีใช้เหรียญดวงให้หวย ผู้ที่ต้องการใช้เหรียญนี้เพื่อขอโชคลาภหรือขอเลขเด็ด ควรปฏิบัติตามวิธีดังนี้ หนึ่ง ก่อนวันที่หวยออกหนึ่งวันให้เตรียมดอกไม้จำนวนเท่ากับวันข้างขึ้นหรือข้างแรมในวันนั้น เช่นหากเป็นวันแรมสิบสองค่ำให้ใช้ดอกไม้สิบสองดอก สอง ใส่เหรียญลงในแก้วน้ำตั้งจิตอธิษฐานและกล่าวคาถาขอลาภจากเทวดาแล้วนำแก้วนั้นวางกลางแจ้งตลอดคืน สาม เช้าวันรุ่งขึ้นให้สังเกตเลขที่ปรากฏบนเหรียญเลขใดที่ชัดเจนที่สุดให้ใช้เลขนั้นในการเดิมพันและเมื่อถูกรางวัลแล้วควรทำบุญถวายเป็นพุทธบูชา ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของเหรียญดวงให้หวยนี้ หลายคนเชื่อว่าหากบูชาอย่างถูกวิธี จะนำพาโชคลาภและความมั่งคั่งมาอย่างต่อเนื่อง